สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวอิสานเฮาจะพาเข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง เอาบรรยากาศหลังฝนตกมาให้เบิ่งครับ มื้อนี้เป็นอยู่ใกล้ภูเขาครับ มื้อนี้มาหาเลาะป่าหาเห็ด หาเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวอิสานด้วยครับ เป็นช่องเพิ่งทำคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งครับ คอยติดตามไปนำกันครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็นเห็ด โอ้ย แก่ครับ เน่าแล้ว แต่เก่าแถวนี้เห็ดเผาะออกหลายหลายครับ แต่ว่าคนก็มาหาหลายคือกัน อยู่นำคูมันสวนเจ้าของนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเกี่ยวหญ้า ก็เลยได้มาเลาะเบิ่ง แต่ว่าคือสิบ่มีแล้วครับ เพราะว่าคนหาเอาเบิดแล้ว เราสิไปเลาะเบิ่งเห็ดไคครับ อันสิมีบ่มื้อนี้ หรือคนเอาเบิดแล้วบ่จักดอก ดนๆ จั่งได้ขึ้นมาเทื่อหนึ่ง ฝนก็สิตกบ่ฝนพี่น้อง ทางนี้แดด ทางนี้ครึ้ม เดี๋ยวเราจึงไปเบิ่งตอนพ้อเห็ดอีกเนาะครับ นี่พี่น้อง มาพ้อจุ่มแรกกะดอกเน่าเลย เป็นนำฝนตกห่ำมันคือครับ นี่ มื้อวานนี่ ถ้ามื้อก่อนฝนตกแฮงครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าแถวนี้ดอกกระเจียวขาวหลายหลายครับ คนแถวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยกินดอกกระเจียวขาว ลงลำธาร น้ำเป็นตาเย็นดี มื้อนี้ก็มากับขุนแผนลูกน้องขาประจำ คือเป็นตาบ่เห็นแท้เนาะเห็ดมื้อนี้ ย้านบ่ได้อยู่พี่น้อง ย่างมาตั้งกว้างตั้งไกลยังบ่เห็นจักดอกเลย แต่เก่าแถวนี้ก็ป่าเห็ดอยู่เด้อครับ แต่ว่าคือหายากแท้ คือเขาเจ้ามาไต่เอาเบิดแล้วบ่เห็ดนี่ นี่ สงสัยมีคนมาหาก่อนครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ บ่ได้ก็พาเดินชมป่าไปนี่แหล้วเนาะครับ บรรยากาศฝนครึ้มๆ ก็ให้ผู้อยู่ทางไกลได้เบิ่ง คิดฮอดบ้าน โอ้ เจอแล้วครับ น่าจะเป็นเห็ดไข่
ว้าว
เห็ดหยังนี่ ผมก็บ่แน่ใจว่าเห็ดหยังเด้อครับ เห็นดอกหนึ่ง มันต้องมีหมู่มันครับ แต่ว่าหมู่มันอยู่ไสล่ะ มื้อนั้นก็เอาอยู่นี่อยู่เด้ บ่ออกอีกบ่ ถ้ำหยังนี่ มีคนมาลักตัดไม้บ่ครับ ผู้ใดมาดื้อแท้น้อ สองต้นเว้ย บรรยากาศตีนเขาพี่น้อง โอ้ คนมาลักตัดไม้หลายอยู่วะนี่ บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อ คนมาลักตัดเอาไม้เบิดแล้วครับ เพราะมันอยู่เลิก เอาไปเบิ่งโพนนี่ก่อน บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แดด เห็นดอกเดียวเลยพี่น้อง เห็ด แถวนี้ก็บ่เป็นตามี นี่ มาปั๊มไว้เลยครับ สงสัยรถเต็มบ่อนเอา คันบ่มาเลาะหาเห็ดก็บ่ฮู้เลยเด้นี่ ว่าคนมาลักตัดไม้อยู่ อีกหนึ่งตอ เห็ดก็คือสิบ่มีแล้วครับ ไป คุณนำทาง ฝนจะตกแล้ว ไป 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 ไม่มีดอก ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ด ไม่มีดอก เอาได้เห็ดก็สิพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ สำหรับคนอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เบิ่งไปพอได้คิดฮอดบ้านครับ น่าจะเป็นฮอยคนเอาละครับ บ่มีอีหลี เพิ่นว่าได้หลายแท้ ผู้เพิ่นมาหา เห็นอีก เห็นอยู่ครับ พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว พ้อแล้วสองดอก นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อ้าว มีแต่ดอกน้อยๆ เลยพี่น้อง อึด แถวนี้อึดคักพี่น้องเอ้ย เห็ด นี่เห็นอีกเลยพี่น้อง เห็ดหยังนี่ ผมก็บ่ฮู้จักเด้เห็ดหยัง เก็บไปก่อน ไอ้เห็ดไข่ก็คือบ่แม่น มันถืกฝนคือครับ มันจะเน่าแล้ว ย่างมาอีกกันพี่น้อง เทื่อเห็นอีก โอ้ หมุนไปเลยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง นะ แล้วก็ โอ้ แฮง หายากเลยพี่น้อง โอ้ หมอบลุกคลุกคลานไปพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีเห็ดอยู่ คือสิบ่หมานนะพี่น้อง ได้สี่ดอกนี่ล่ะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้เนาะครับ ได้เวลาสิกลับบ้านแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ ช่องครัวอิสานเฮา เพื่อได้ถ่ายเป็นกำลังใจให้ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้กันเบิ่งอีกครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ